พอโต้จัดให้อีกแล้วนะครับสำหรับตัวรถครอบครัว นะครับ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งนะครับฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งผ่อน แปดพัน นะครับวันนี้มี สอง คันเลยนะครับ นะมีมิตซูบิชิสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้นะผมถ่ายต่อเนื่องเลยนะต่อจากคลิปที่แล้วที่เป็นปาเจโร่เดี่ยว นะครับวันนี้ผมจับปาเจโร่สองคันโฉมเดียวกันแต่คนละปีนะครับมาประชันกันเลย นะครับผมบอกก่อนเลยว่าคันหนึ่งนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน วี หก คันหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย เทอร์โบเดี่ยว นะครับ นะหลายท่านอาจจะทราบดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเคยลงคลิปแยกไปแล้วนะวันนี้เอามา battle กันให้เห็นกันชัดๆนะครับว่าคันไหนนะน่าใช้และคันไหนจะเหมาะสมกับใคร นะครับต้องบอกว่าเป็นรถพร้อมใช้ทั้งคู่ นะครับทั้งสองคันนี้ นะเดี๋ยวผมเริ่มจากคันซ้ายมือนะครับคันแรกคันซ้ายมือ นะครับคันนี้คือ Mitsubishi Pajero สามจุดศูนย์ จี ที วี หก นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินหกสูบเรียงนะครับติดแก๊ส แอล พี จี นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคา สี่หนึ่งห้า คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับปี สิบห้า นะได้สีได้ปีนะคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล นะครับ สองจุดห้า จี ที ตัวท็อปนะครับปี สองพันสิบสอง นะครับเป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวซื้อเงินสดไม่มีแวต นะครับไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ เอฟ ซี ลองเลือกดูได้เลยนะครับว่าถูกใจคันไหนก็โทรเข้ามานะครับตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับนี่ประชันกันแบบนี้จะจะสวยๆนะต้องบอกว่า ตัว เอส ยู วี หรือว่าตัว พี พี วี เจ็ดที่นั่งเนี่ยผ่อนประมาณ เจ็ดแปด พันนะครับไม่อยู่จริงนะครับสองคันนี้เลยนะครับแนะนำนะครับถ้าใครสนใจก็รีบโทรเข้ามาจองรถไว้ก่อนได้นะครับบัญชีจองรถก็เป็นบัญชีบริษัททอโต้ นะครับสวยทั้งคู่นะครับสวยทั้งคู่ นะครับคันแรกเป็นเบนซิน วี หก นะครับถึงเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับข้อดีของเบนซินก็จะมีตรงที่ วิ่งไกลสบายนะยาวกำลังเครื่องเหลือนะครับเพราะเป็นเครื่องยนต์ วี หก เบนซินนะแล้วคันนี้ก็ติดแก๊ส แอล พี จี ให้เรียบร้อยนะครับประหยัดน้ำมันแน่นอน นะครับตัวสีสวยนะครับตัวสีคันนี้สวยนะครับได้เครื่องยนต์เบนซิน วี หก นะครับพวงมาลัยด้านในก็จะเป็น full multifunction ซ้ายขวานะคันนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบ full multi นะครับจะมีทั้งซ้ายและขวานะสามารถควบคุม entertainment หน้าจอได้นะครับฝั่งนี้เป็น cruise control นะครับคันนี้ปี สิบห้า ก็ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวแก๊สที่ติดมาให้นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับซอกประตูเนี่ยเดิม นะครับคันนี้ไมล์แสนเก้านะครับคันนี้ไมล์แสนเก้าหน้าจอ touch screen นะครับ นะใช้งานง่ายมีกล้องแอร์เป็นออโต้นะครับแอร์เป็นออโต้นะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับสามารถปรับเป็น manual ได้นะครับบวกลบได้ นะครับเบาะภายในเป็นสีดำ นะคันนี้เบาะภายในเป็นสีดำนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่ภายในดำ นะครับสำหรับ วี หก นะก็น่าใช้งานนะครับสำหรับใครที่จะไปวิ่งทัวร์รับผู้โดยสารนะนักท่องเที่ยวอะไรก็ใช้ได้นะภายในก็เป็นสีดำสวย นะครับแอร์ก็เป็นสามตอนนะเป็นสามตอนเหมือนกัน นะครับหน้ากลางหลังนะครับหน้ากลางหลัง นะครับติดฟิล์มรอบคันมีกันสาดให้เรียบร้อยนะครับตัวเบาะเป็นสีดำ นะคันนี้คือ สามจุดศูนย์ วี หก นะถ้าเรียกง่ายๆก็คือเป็นเครื่องยนต์เบนซิน นะครับ สามพัน ซีซี นะครับ หกสูบแถวเรียงนะครับเป็นเครื่องยนต์ไมเวกตรงรุ่น นะครับ วี หก นะครับรถสวยๆเดิมๆนะครับคันนี้เลขไมล์แสนเก้านะครับเลขไมล์แสนเก้านะครับเป็นเครื่องยนต์ วี หก ไมล์แสนเก้าติดแก๊ส แอล พี จี ประหยัดน้ำมันราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัว Pajero เจ็ดที่นั่งคันนี้ นะสี่หนึ่งห้ารถเดิมโครงสร้างเดิมประกันเครื่องเกียร์มีให้นะเบนซินติดแก๊สถ้าเผื่อถูกใจนะครับสี่หนึ่งห้าปีสิบห้า นะครับคันถัดมานะครับ Pajero สองจุดห้า จี ที นะครับคันนี้เป็นดีเซลเทอร์โบเดียวนะครับเครื่องยนต์เบนซินไม่มีเทอร์โบนะเครื่องยนต์เบนซินเป็น วี หก ปกตินะครับเพราะฉะนั้น จะลากรอบได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับเวลาวิ่งไกลๆยาวๆเนี่ยแต่ว่าแค่ torque จะไม่ค่อยหนักเฉยๆมันจะไม่เหมือนเครื่องดีเซล นะครับ torque มันจะไม่ค่อยหนัก นะครับนะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเบนซิน แอล พี จี สี่หนึ่งห้า นะครับหรือจะเป็นดีเซล สองจุดห้า เทอร์โบ นะครับคันนี้เป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะครับ เป็นรถราชการระดับสูงนะครับป้ายแดงมือเดียวสีสวยโครงสร้างเดิมประกันเครื่องเกียร์มีให้เหมือนกัน นะครับคันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับซื้อเงินสดไม่มีแวต นะครับสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับใครอยากดูคันไหนนะครับ นะผมเอามา battle ให้เห็นกันชัดๆว่ารุ่นไหนน่าใช้ประกันสำหรับ วี หก แล้วก็ดีเซลจริงๆโดดเด่นทั้งคู่นะครับมีความแตกต่างก็แค่ภายในนะครับสำหรับตัวดีเซลเนี่ยภายในเป็นสีเบจ นะภายในเป็นสีเบจ แค่นั้นเองภายในเป็นสีเบจหน้าจอเป็น touch screen เหมือนกันนะครับแล้วก็ติดวิทยุมาให้ นะครับมีแค่พวงมาลัยนะที่ไม่สามารถ control entertainment ได้แต่ล็อกความเร็ว cruise control มีให้ไฟหน้าเปิดปิด auto มีให้นะครับแล้วก็ระบบเกียร์ paddle shift มีให้เหมือนกัน นะครับคันนี้มีกล้องหน้ารถยนต์ให้เรียบร้อยนะครับ สองจุดห้า จี ที Turbo เดี่ยวคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับภายในก็เป็นสีเบจสะอาดสะอาดแบบนี้ นะครับก็จะต่างจากตัวเครื่อง สามจุดศูนย์ วี หก นะที่เป็นเบาะภายในดำนะประตูดำภายในดำเบาะเป็นสีดำ นะครับคันนี้ก็สวยๆสะอาดสะอาด clean clean นะครับสีนอกในสวยมาก นะครับสำหรับตัว Pajero ทั้งสองคัน นะครับ เอฟ ซี ลอง balance ดูได้เลยนะครับว่าถูกใจคันไหนนะครับแล้วก็โทรเข้ามานะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับผมบอกเลยว่าทั้งสองคันนี้ สวยสุดจัดทั้งคู่ นะครับรถที่ทอโต้นะครับผมบอกเลยว่าการันตีโครงสร้างนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับนี่วันนี้สองคันนี้ปาเจโร่นะครับเดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคันซ้ายนะสีเข้มนะครับเป็น สามจุดศูนย์ วี หก เครื่องไมเวกนะครับปี สิบห้า ไมล์แสนเก้าราคา สี่หนึ่งห้า นะครับคันนี้นะ สี่หนึ่งห้า ไมล์แสนเก้านะครับเป็นเบนซิน วี หก ติดแก๊ส แอล พี จี คันนี้เป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย เทอร์โบเดี่ยวไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับแต่ว่ารถเป็นปี สิบสอง นะครับราคาก็เลย drop ลงมาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครสนใจคันไหนก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับขอบคุณครับ